ครับอยู่กับอัศวินแมคโครนะครับ หน้างานวัดไร่ขิงนะครับ ที่หน้างานแถวไร่ขิงนะครับ วันนี้ก็ เอาแมคโครมาย้ายมาแล้วนะครับ ย้ายมาที่ไร่ขิงนะครับ ก็มาเอามาตักเลนออกนะครับ เพื่อเอาแทรกเตอร์ดันนะครับแทรกเตอร์ดันนู่นนะครับคันนู้นนะครับเอาแทรกเตอร์ดัน ดินขึ้นไปทำคันนะครับ เราไม่ตักข้างขึ้นไปนะครับ ดูนะครับ ไม่มีนะครับ นี่ที่เราตักขึ้นไปคือเลนนะครับ ที่เราล้วงอยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นงานซอยร่องครับ เราต้องล้วงเลนขึ้นนะครับ แล้วก็ดินแข็งยัดนะครับ งั้นเดี๋ยวมันจะเลื่อนนะครับ เราก็เลนขึ้นไปทำคันนะครับ พร้อมกระเอือกนะครับ ที่เศษผงนะครับ ก็ถ้าใครจำได้มันก็จะ รกๆหน่อยนะครับ ตรงนี้ เพราะไอแปลงตีงูนะครับ คือแปลงนี้นะครับ นู่นครับ ส่วนงูจะอยู่ตรงนู้นนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอัศวินนะครับ ก็จะไม่ค่อยได้ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่า ไม่ไอเด็กฝึกงานไม่มานะครับไปทับไปขับรถไถนะครับ พวกไถไถทำหน้าดินนะครับ ไถนานะครับ คูโบต้านะครับ นี้ผมก็ขับแทรกเตอร์เองนะครับ จอดตรงนี้นะครับแทรกเตอร์นะครับ นี้ก็ปั้นคันไปแล้วนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ตรงบ้านนะครับ ที่ออกมาก็จะดูสวยหน่อยนะครับ เพราะว่าปกติมันไม่มีคันเลยนะครับ มันก็จะเป็นคันแบบนี้นะครับ นี่ครับ คือมันไม่มีคันเลยก็อันนี้เราก็ปั้น เสมอเท่าเขื่อนฝั่งนู้นนะครับ ใครสนใจงานก็ติดต่อได้นะครับ นี่ครับ อันนี้คือเรายังทำไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าแทรกเตอร์น้ำมันเกียร์แห้งนะครับ อันนี้จะขับไปจอดก่อนนะครับ ก็ฝากกดติดตามผลงานด้วยนะครับ นี่นะครับ วันนี้ทำงานทำงานอยู่ใกล้สองร้อยนะครับ โอเบนะครับ ไม่แน่ใจว่ารุ่นอะไรนะครับ Mark Three หรือ Mark Three นะไม่ใช่ ไม่น่าใช่ Mark Two แล้วก็ปั้นจันอีกหนึ่งตัวนะครับตอกเสาเข็มนะครับ นี่อัปเดตหน้างานของอัศวินนะครับ สนใจคันนี้นะครับ ล้านสี่ห้าครับ ยังเหมือนเดิมนะครับ ผมบอกแล้วนะว่าผมจะขายทำไมนะครับ บอกเหตุผลไปแล้วนะครับ ว่า ผมจะถอยมาอีกสองคันนะครับ ขายคันนี้ออกนะครับ ดูนะครับสภาพนะครับ ดูสภาพนะครับรถ เอล ดี นะครับ เอล ดี นะครับ รถสภาพสมบูรณ์นะครับ เก่านอกนะครับ ไม่ถึงสองปีนะครับ ซื้อมาไม่ถึงสองปีนะครับคันนี้ ใครสนใจก็ทักมานะครับ ต่อรองนะครับต่อรองได้นะครับ เล็กน้อย นิดนึง ใครต้องการแทรกเตอร์บอกนะครับ ดูตูดนะครับ ดูตูดรถผมนะครับ ก็จะสภาพนี้นะครับภายนอกนะครับ มีธงด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับที่โทรเข้ามานะครับ สำหรับลูกค้าที่ไว้วางใจที่โทรเข้ามานะครับขอบคุณนะครับ ที่ไว้ใจในการ ดันดินนะครับ สายดันนะครับ นี่สายจกนะครับ มัน ออก รับโทรศัพท์แป๊บ ครับก็อัปเดตหน้างานนะครับวันนี้ดูดูไปเรื่อยๆนะครับ ว่าแทรกเตอร์เพิ่งลงมาเมื่อกี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ นี่ก็ปั้นคันหมดเลยนะครับสี่ด้านแต่ที่ด้านที่มันเป็นสี่เหลี่ยมมันก็จะเป็นสี่ด้านนะครับ อันนี้มันไม่ใช่สี่มันเป็นมันไม่ใช่สี่เหลี่ยมนะครับมันเป็นหยักเยอะนะครับ ตรงบ้านก็เป็นหยักนะครับ นี่เอาแท็กเอาแทรกเตอร์ดันขึ้นนะครับแล้วแมคโครฝ่าปาดเหมือนทำคันบ่อนะครับมันทำบ่อกุ้งบ่อปลานะครับ ก็แทรกเตอร์เอาดันดินขึ้นนะครับ แล้วก็รอแมคโครเก็บข้างนะครับ ไม่อยากโชว์แทรกเตอร์ตัด slope นะครับ คลิปนี้ก็จะมึนๆหัวนะครับหมุนเยอะนะครับ ไม่ใช่แมคโครนะครับผมหมุนกล้องเยอะนะครับ เรียบร้อยนะครับสุดนะครับ เพราะว่าตรงนี้ขุดร่องน้ำไว้นะครับเพราะว่าฝน ฝนตกนะครับไม่ให้น้ำมันมีทางออกนะครับ เพราะว่าเวลาฝนตกน้ำจะได้ไม่ขังอยู่ในแปลงครับ มันจะได้ตกลงที่ร่องน้ำที่เราขุดไว้นะครับ แล้วเวลาเราน้ำทำอะไรมันก็จะแห้งไวนะครับ นะครับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับลูกค้า ลูกค้าที่ติดต่อเข้างานเข้ามานะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ